สอส,สวัสดีค่ะวันน with ี้เราจะมาทํายูริซีจากคอเสงนะคะอุปกรณ์ของเราก็จะมีน้ำตาลกับกาแฟค่ะที่มาคนที่เข้ากันแล้วแล้วก็มีผงชูรสไข่ไก่ห้าฟองค่ะจากนั้นเราจะมาตอกไข่ใส่ขั้นตอนการทําตอกไข่ไปเลยครับตอกไม่แตกตอกไข่ไม่แตก ช่วยกันต่อก็ได้ครับตึ้งไปเติมกับปุย้อใส่จานเด้อปองใส่จานอันนั้นเขาเรียกถ้วยไม่ใช่จานแล้วก็ปรุงขาใช่เค็มกะปิจ้าเก่งได้ไหมกินได้ไม่เชื่อมันเด็กได้เป็นของกินแต่ว่าถ้าให้กูกินก็ไม่กินถ้าให้หนึ่งล้านต่อไปจากนั้นคนละหาลานค่ะสี่ล้านใส่ชุดเรียง วงโชวรถอยู่ตรโต๊ะใส่ลงไปใส่อีกเอาให้เข้ากันก่อนน้ำน้ำน้ำที่ได้เอามาจากไหนน้ำเราที่ได้มานะคะเอามาจากน้ำค่ะหรือว่าองเป็นน้ำที่ใช้จากแหล่งน้ำไม่ใช่น้ำประปาใช่ไหมใช่น้ำที่ปน้ำประปาไม่ใช่ขนาดน้ำประปาไม่ขุนขนาดนี้ค่ะ น้ำปลาไม่คุณเดี๋ยวน้ำน้ำปลาปลาไม่คุณขนาดนี้แต่น้ำปลาปลาคุณกว่านี้ใช่ไหมน้ำปลาปลาเหลืองอร่อยนี่ของไม่โคนเลยไม่ฉี่เลยค่ะโคนเลยค่ะสองช้อนสองถวดเอาคนใหม่คนใหม่คนใหม่เข้ากันอ่ะหลังจากนั้นเราจะมาตัดส่วนผสมที่โคนให้เข้ากันแล้วใส่ขวดกันไม่เปพื่อนเลยอยากจับจริงกูไม่อยากจับอีเพื่อนละตุ๊ดเอาพอหนึ่งช้อนหรอ Ô cayo à, chết, Bịt Bịt. Bịt. À, nhau nhau nhau. <laughs> à, chết, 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 áo chết, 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 ให้ยาวเสร็จให้เข้ากันทุกว่วนแล้วก็ไปตากแดดไ 000. 000. ว้นะครับประมาณเจ็ดถึงสิบห้าวนันก็จะ ตอนนี้เป็นโลกลมชักไปแล้วครับเขาดีดีเขยาดีดีเอาน้ำพุนใส่เอามายุไหมไม่พักูแน่ห้อไปกินบอกอีเพงขวดมันใหญ่เฮ้ยเป็นปนาท้ยคิ <veter rép onds fruit> วกินันหนักมาก ใส่ไปแล้วก็ปิดฝาเขย่าขวดนะครับตาแดดอยู่ไหนคุณท้อไมสีนเ่็ดเอออกเด็ดเลยเดี๋ยวต้องรีบไม่ทมขยำมันคนลงชักแม่คุณได้แล้วไว้ไหนนี่เ๋ยวมึงอยู่ได้ไงวะติดตาแดดแต่ไม่รู้ตากแดดอยู่ไหนตากแดดนู่นอย่าอกจุนซีสางข้อแสงไปตากแดดสองอาทิตย์หรือสองสัปดาห์หรือสิบห้าวันค่ะอ่าวางไว้ให้เป็นระเบียบยิธีไว้เป็นแถวถุงไว้นะครับ มียวะกูเตะได้หมันวม่หนีมึงอ่ะเอาชนวางไว้